นี่หล่อน ฉันว่านะ ถ้าตดขนาดนี้หล่อนเข้าไปขี้ดีกว่าป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ฉันนะนี่พูดจาให้มันดีๆหน่อยนะฉันไม่ได้ตด
นี่ แกหรือเปล่า แกจะบ้าเหรอฉันไม่ได้ตด
โอ้ยอีคังคกไส้เน่า
ฉันไม่ได้ตดแกนั่นแหละตด
ไม่ใช่ฉันอย่ามาพูดอย่างนี้นะ
ฉันไม่ได้ขี้มามองบ้าเปล่า
แกสองคน
แกน่าเกลียดมากเลยแกเข้าไปข้างในห้องน้ำก็ว่างตั้งนานแล้วนะ
แกอะไรแกทุเรศมากน่าเกลียดที่สุดเลยแก น่าเกลียด
แหม
ไส้เน่า กินควายทั้งตัวเลยไงบ้าทุเรศมากเลย
หน้าตาก็ดี
ขอโทษนะครับ พอดีท้องเสียจริงๆนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ
ค่ะค่ะโอเค ฉันก็ว่าอยู่แล้วเชียวมันก็ไม่ใช่พวกหล่อนแน่เลยบ้าเปล่าผู้หญิงอะไรจะตดทุเรศขนาดนี้
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแบบเหม็นเนาะ
เหม็นมาก
ก็คิดอยู่แล้วว่าพวกเธอคงไม่ทำอะไรน่าเกลียดอย่างนั้นหรอก
เออ
สีบ้าสวยๆอย่างเราทำอะไร
เฮ้ย แต่นี่มันห้องน้ำหญิงไม่ใช่หรอ
เออเฮ้ยตายแล้วไอ้ลูกจิตมันไปไหนแล้วเนี่ยแกตามจับมันเนี่ยเอาเลยเอาแหมตดก็เหม็นเลยอีนี่ขี้